สวัสดีครับอ่างน้ำจากยางรถยนต์กำลังฮิตนะฮะหลังจากที่ผมโพสต์ไปก่อนหน้านี้มีหลายคนทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage นะ ก็สอบถามเข้ามาเวลาทำเนี่ย ล็อกแขนหรือว่าล็อกหลังยังไงนะถ้าหากใครที่ออกกำลังกายเล่นฟิตเนสเนี่ยจะเข้าใจดีนะครับสำหรับการทำกระถางน้ำผมแนะนำไปแล้วว่าคนแก่เนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำเลย เพราะยางบางตัวมันมีความยืดหยุ่นมีความแข็งไม่เหมือนกัน นะความแข็งเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันมาก บางตัวอ่อนมันทำง่ายบางตัวมันแข็งมันทำยากนะฮะถ้าหากใครไม่ล็อกหลังนะดีๆเนี่ยหรือไม่ล็อกเอวดีๆเนี่ย ผมว่ามีปวดเอวแน่นอนนะปวดเอวแน่นอน นะยิ่งคนที่ไม่เคยทำเลยเนี่ยยิ่งมาทำเนี่ยโอ้โห บ่นให้ผมฟังนะแกดูคลิปผมไปแล้วไปทำตามโอ้โห ลุงทำดูแล้วว่างั้นโอ้โหปวดเลยไอ้หนูเอ้ยไม่น่าทำเลยก็ผมบอกไปแล้วนะฮะในคลิปว่าถ้าหากคนแก่อย่าไปทำนะฮะ คือมีโอกาสบาดเจ็บนะเพราะฉะนั้นแนะนำให้คนหนุ่มๆทำนะฮะ หลายคนบอกว่าการกรีดเนี่ยมันง่ายนะง่ายมากจริงครับการกรีดมันง่ายนะฮะเด็กๆทำเนี่ยก็ยังได้เลยสำหรับการกรีด เพียงแค่ทำให้มีดมันคมนะ1คัตเตอร์2เป็นมีดอะไรก็ได้นะแต่ให้มันแหลมแล้วก็คม นะมันกรีดง่ายมากสำหรับหน้ายางเนี่ย แต่พอถึงขั้นตอนงัดเท่านั้นแหละนะหลายคนยอมแพ้บอกว่าโอ้ผมทำเนี่ยทำไม่ได้เลยนะทำไม่ได้ในที่นี้คือ ไม่ได้เลยนะฮะเพื่อนๆโอ้โหผมก็ แนะนำไป1ไปซื้อใหม่นะฮะไปซื้อเอาดีกว่า2ถ้าหากเฮ้ยทำไม่ได้วันนี้ล่ะวันหน้าต้องทำได้เนี่ย คือต้องเอาให้ได้เนี่ย ต้องย้อนกลับดูคลิปหลายๆรอบฮะเดี๋ยวท่านจะ ทำเป็นเองฮะ นะเดี๋ยวท่านจะทำเป็นเองมันไม่ยากอะไรครับสำหรับการ งัดยางหรือว่าการกลับยางนะยางรถยนต์นะฮะ เพียงแค่รู้เทคนิคเนี่ย ถึงแม้ว่ายางมันจะแข็งแค่ไหนเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะเอาอยู่แน่นอน มาถึงขั้นตอนที่เรา จะกรีดเสร็จแล้วนะครับสำหรับขอบยางตอนนี้กำลังทำหูมันอยู่นะ ก็ใช้มีดนะฮะมีดเนี่ยเวลากรีดไปถ้าหากรู้สึกว่ามันไม่คมเนี่ยต้องเอาไปเจียใหม่เลยนะ1เจียใส่หินฝนมีด2เจียใส่หินเจียก็จะ เร็วหน่อยนะสำหรับการเจียใส่หินเจีย ปาดเสร็จปุ๊บเรามาถึงขั้นตอนการงัดเนี่ยฮะ เท้าผมถีบมือสองข้างผมดึงหลังจากนั้นผมเอามืออีกข้างหนึ่งไปดันดึงยางข้างหลังเนี่ยให้มันพลิกออกไปแล้วมันจะลงแบบนี้ครับเพื่อนๆ นะ ถ้าหากใคร ดูไม่ทันย้อนกลับไปดูหลายๆรอบนะฮะเอาจนท่านเนี่ยเข้าใจหลักการของมันนะเข้าใจทริคในการดึงของมัน มือดึง นะครับหลังจากดึงเสร็จเท้ายัน หลังจากเท้ายันเสร็จมืออีกข้างหนึ่งปล่อยออกมาแล้วดึงยางข้างหลังนะฮะ พอมันพลิกออกมาเสร็จแบบนี้เนี่ย เราก็ ทำแบบนี้เลยฮะช่วย งัดแบบนี้เลย นะ ทั้งเท้าทั้งมือนะช่วยกันเลยเท้าถีบมือดึงแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆนะฮะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆไปจนถึงแบบมันจะงัดไม่ไปแล้วนะให้มันเป็นรูปลักษณ์หน้าตาเป็นแบบนี้ นะดูไว้นะฮะ รูปลักษณ์หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้ฮะ หลังจากนั้น เราจะทำอย่างไร ดูให้จบนะฮะดูให้จบ ถ้าดูไม่จบเนี่ยทำไม่เป็นแน่นอนนะฮะ มือข้างหนึ่ง ช่วยดันเท้าข้างหนึ่งก็ต้องถีบยางไว้อ่ะ เดี๋ยวมันต้องเอาจังหวะที่มันง่ายนะฮะเนี่ยฮะ มือ ดัน ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยดึงส่วนเท้าก็ยันยางไว้นะให้ยางมันพลิกขึ้นมาสังเกตดูนะ ยางด้านหลังมันเริ่มพลิกแล้วครับเพื่อนๆยางด้านหลังเริ่มพลิกขึ้นไปแบบนี้ยางด้านหน้าเนี่ยมันต้อง ยกขึ้นมานะยางด้านหน้าต้องยกตัวขึ้นมาแบบนี้นะฮะ พอยกตัวขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราทำเหมือนเดิมฮะเท้าถีบมือดึงนะฮะมันก็จะง่ายครับง่ายมากเลยฮะแบบนี้เห็นไหม ยางบางตัว ยางมันอ่อนนะหน้ายางมันไม่ได้หนามากมันจะทำง่ายมาก คนแก่ทำได้ แต่ถ้าหากยางบางตัวเนี่ย หน้ามันแข็ง นะ บวกกับความหนาของมันมันจะยากเข้าไปอีกมันต้องออกแรงเยอะมากครับผมใช้ ไอตัว ตลับเมตรนะมาวัดนะวัดเพื่อที่จะทำ ตัดแผ่นยางรองพื้นนะยางรองอ่าง ทำแบบนี้เนี่ยมันชัวร์ฮะเวลาเราตัดมันจะได้ตัดออกมาสวยๆเราจะทำเป็นวงกลมนะผมจะทำ mark เป็นวงกลมฮะ ก็ใช้ตลับเมตรขอบยางนะฮะมันใช้กระทะล้อขอบ16เฮ้ยไม่ใช่ขอบ17ครับเพื่อนๆ ใช้ขอบ17ผมจะตัดเลยขึ้นมาประมาณ10ผม mark ไว้18นิ้วฮะเพื่อนๆ mark ไว้18นิ้ว เนี่ยฮะก็ใช้ไอตัว ชอล์กฉีดมดในการฉีด mark ไว้มันจะได้ชัดนะฮะถ้าหากเอาสีเมจิกเนี่ยสีไม่ออกครับเพื่อนๆ และเวลาใช้มีดกรีดจริงๆเนี่ยผมจะกรีดขีดตรงบริเวณขอบตรงที่ผม mark ไว้นะผมจะไม่ขีดบนเส้นโดยตรงนะจะเลยขอบออกมานิดนึงครับเพื่อนๆหลายคนก็โทรมาถามว่า ขั้นตอนที่มันยากที่สุดก็คือขั้นตอนอันนี้แหละนะขั้นตอนการพลิกกลับยางเนี่ยฮะ ผมก็แนะนำไปนะถ้าหากอยากจะทำให้ได้จริงๆเนี่ย
เที่ยนี่มันดอกน้ำเนี่ย
หนึ่งเลยนะฮะ ดูคลิปย้อนดูหลายๆรอบนะพอทำไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราเทคนิคเนี่ยมันจะซึมซับเข้าไปในตัวท่านเองนะฮะแล้ว ผมดูคลิปผมเสร็จเนี่ยเทคนิคมันซึมเข้าไปแล้วเราต้องเอาไปปฏิบัติตามพอเอาไปปฏิบัติตามเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะประสบการณ์มันจะสอนเราเองพอมาทำได้เสร็จปุ๊บเนี่ยอันต่อไปเนี่ยเราจะรู้เทคนิคเราก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องชำนาญไปเลยครับเพื่อนๆ ผมเอาซิลิโคนนะฮะมาทาตรงบริเวณขอบยางนะ บริเวณขอบยางที่ติดกับกระทะล้อนะตรง ขอบยางล็อกกระทะล้อนะ หลังจากนั้นก็ใช้แผ่นยางที่เราตัดออกมาเมื่อกี้เอามายิงเข้าไปฮะเพื่อนๆยิงเข้าไปค่อยๆยิงนะ ผมไม่ใช้ตะปูนะคลิปนี้คือผมอยากทำให้เพื่อนๆได้ดูหลากหลายรูปแบบครับ คลิปแรกเนี่ยโพสต์ไปแล้วนะผมใช้ตะปูทำ ก็จะตอกนะตอกนานเหมือนกันเพื่อนๆบางทีตอกไปตอกมาผมทำแรกๆเนี่ยผมใช้มือจับนะฮะโอ้โห ยางมันเด้งเนาะ ค้อนมันหลุยโดนมือนะมิเตอร์หลุยโดนมือ มือผมซ้ำหมดนะฮะ จน เป็นช่อเลือดเลยซ้ำหมด ผมก็ได้เปลี่ยนนะจากประสบการณ์ก็หลังจากนั้นก็ได้ใช้ครีมช่วยจับโอ้โหงานโคตรเร็วนะสำหรับงานตอกตะปูแต่มาคลิปนี้เนี่ย เอา สกรูหัวเห็ดนะที่เขาเอาไปยิง หลังคายิงสังกะสีนะ สกรูหัวเห็ดปลายของมันจะเป็น สว่านนะฮะซึ่งสามารถยิงเหล็กได้เราก็เอามายิงครับเพื่อนๆความยาวของมันประมาณ1นิ้วครับเหมาะพอดีเลยยิงเข้าไปเนี่ยพอดีเป๊ะเลยซึ่งมันจะโผล่ตรงขอบยางออกมานิดเดียวไม่ถึงกับ 3-4 เซนนะเพื่อนไม่ใช่ไม่ถึงกับ 3-4 มิลนะเพื่อนๆเหมาะมากฮะเหมาะมากคือเราไม่ต้องไปเจียออกนะหลังจากที่ยิงเข้าไป ส่วน ความยาวนะเราก็เลือกเอาตามความเหมาะสมนะฮะ เราต้องดูที่หน้ายางของท่านด้วยว่าเฮ้ยหน้ายางของท่านเนี่ยมันหนามันบาง ก็เอาให้มันพอดีนะ คือให้มันโผล่ออกมานิดเดียวก็พอไม่ต้องเอาโผล่เยอะนะเดี๋ยวมันไม่สวยนะเดี๋ยวต้องมาเสียเวลาเจียอีกนะ คือให้มันโผล่ออกมานิดเดียวเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลามันเจีย ก็ยิงเข้าไปฮะยิงให้มันครบนะ ผมใช้ ไอตัว บล็อกนะฮะเป็นของ OSUKA นะฮะในการยิงนะบล็อกตัวนี้ก็ใช้งานได้หลากหลายนะถ้าหากใครสนใจก็ จัดเลยฮะเพื่อนๆราคา 2,000 นิดๆเองไม่แพงฮะไม่แพง 2,000 เนี่ยโอ้ใช้ได้หลากหลายงานเอาไปยิงกับงานรถก็ได้หรือยิงกับงานก่อสร้างก็ได้งาน DIY ก็ดีฮะมันมีตัวใส่สกรูยิงสกรูด้วยโอ้โหสะดวกสบาย หลังจากนั้นผมใช้ซิลิโคนฮะมา แปะอีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆ เอาซิลิโคนแรบเข้าไปตรงบริเวณขอบนะ ขอบยางนะแลบเข้าไปเพื่อป้องกันการซึมอีกชั้นหนึ่งฮะ อันนี้เป็นชั้นที่2แล้วนะ เอาแลบตรงบริเวณขอบยางเสร็จปุ๊บตรงหัวน็อตเราก็ต้องเอาไปแลบด้วยนะเอาไปแลบด้วยเพื่อป้องกันการรั่วซึมฮะเพื่อนๆเวลาทำก็ใช้ถุงมือนะฮะเป็นถุงมือยางนะ ในการทำมือเราจะได้ไม่เลอะฮะ ขี้เกียจล้างมือนะถ้าหากใครไม่มีก็เอาสดๆเลยนะเวลาเอาไปล้างออกก็ใช้น้ำมันสน หรือว่าใช้ แก๊สโซฮอล์ล้างก็ได้มันก็ออกง่ายเหมือนกันนะแต่ผมขี้เกียจล้าง หลังจากนั้นเรามาใส่ ไอตัว ขามันนะฮะเป็นฐานรองใช้หัวน็อตยิงน็อตเนี่ย ความยาวที่ผมใช้ยิงนะประมาณนิ้วครึ่งครับเพื่อนๆความยาวมันประมาณนิ้วครึ่ง เป็นน็อตสกรูปลายมันจะเป็นหัวสว่านยิงกับเหล็ก ก็ยิงเข้าไปประมาณ6ตัวฮะ ยิงเข้าไปประมาณ6ตัวความยาวก็เอากะระยะเอานะตามขอบยางนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยต้องยิงให้มันถึงเนื้อขอบยางเลยเนื้อขอบยางไปมันจะดีนะถ้าหากเราเอาน็อตสั้นเกินไปเนี่ย รอยยึดเกาะมัน รอยยึดเกาะของเกลียวมันสั้นนะเดี๋ยวมันไม่มีความคงทนนะเพื่อนๆยิงประมาณ6ตัว จริงๆแล้วเนี่ย ฐานเราใส่ก่อนนะเราค่อยเอามาแปะอันนี้ก็ได้แต่ผมลืมฮะก็เลยทำทีหลังนะ หลังจากที่เอาไปตากแดดแล้วก็รอให้ ซิลิโคนมันแห้งเราก็เอามาทาสีฮะอันนี้เป็นสีกันสนิมสีดำฮะกันสนิม ก็เอามาแลบใส่แบบนี้เลยนะ แลบใส่แบบนี้เลย สีกันสนิมเอาสีดำทาใครที่เห็นเขา ทำขายน่ะ แล้วเห็นมันสีดำสวยน่ะเขาเอานี่แหละฮะเพื่อนๆสีนี่แหละสีดำนี่แหละทา ซึ่งมันจะทำให้สวยแล้วก็เงางามด้วยยางเนี่ย ส่วนผมเอามาทาเฉพาะอันนี้ก็พอนะบางคนเนี่ยเขาไม่ใช้ซิลิโคนนะเขายิงเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เอาสีเนี่ย ทาเลยฮะเพื่อนๆสีทาแต่ว่าเขาทาประมาณ 2-3 รอบนะ สีตัวเนี้ย แต่ผมใช้ซิลิโคนไปแล้ว2 รอบ แล้วเอาทาเอาสีดำเนี่ยกันสนิมเนี่ยมาทาอีกรอบนึง ก็จะ ช่วยในเรื่องของความสวยงามแล้วก็เหมือนเป็น ช่วยเกาะป้องกันอีกนะฮะป้องกันการซึมอีกชั้นที่3ประมาณนี้ ก็ใช้สีทาครับเพื่อนๆแลบเข้าไป สีผมทาประมาณรอบถึง2 รอบก็พอนะไม่ได้ทาเยอะครับเพื่อนๆทาบางๆฮะ สีดำกันสนิมมาเพื่อนๆที่ผมเอามาทำฮะ แลบเข้าไปสวยงามครับเพื่อนๆ ใครที่สงสัยนะเขาเอาอะไรทาทำไมสีดำเงาจังเขาเอาสีดำกันสนิมมาทาเห็นไหมเงางามฮะหลังจากนั้นก็ปล่อยให้มันแห้งนะแล้วค่อยไปเทสในเรื่องของการรั่วนะทำเสร็จแล้วมันจะรั่วไหมนะแต่ผมว่าเนี่ยไม่รั่วแน่นอนนะเพื่อนๆแน่นหนาแน่นอนนะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูขั้นตอนนะการเทสรั่วกันว่ามันจะรั่วหรือเปล่าฮะ
มาถึงขั้นตอนการเทสน้ำครับ ต้องเอาน้ำใส่เทสทุกครั้งหลังจากที่เรารอกาวแห้งเสร็จนะครับ ก็จะเอาเปิดน้ำประปาครับเทใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีจุดหรือรอยรั่วตรงไหนไหมที่เราจะต้องแก้ไขเพิ่มนะ แต่ที่ดูแล้วเนี่ยงานออกมาเนียนนะฮะ ไม่น่าจะมีรอยรั่วตรงไหนนะ ต้องเปิดน้ำเข้าไปครับ น้ำจากบาดาลของเราเติมเข้าไป น้ำกำลังไหลขึ้นมา ใกล้จะท่วมอ่างยางแล้วนะฮะ ใกล้จะท่วมก้นยางแล้ว น้ำเต็มอ่างแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะไปดูตามตะเข็บด้านล่างนะ ตรงตีนอ่างเก็บน้ำกันว่ามันมีรอยรั่วลงมาหรือไม่ครับ เช็ครอยรั่วตามตะเข็บนะ เท่าที่ผมเช็คตอนนี้นะฮะ รอยรั่วตามตะเข็บด้านล่างเนี่ยไม่มีรอยรั่วเลยนะครับเพื่อนๆ ทั้งสองฝั่งทั้งรอบวงเลย ไม่มีรอยรั่วนะ ก็ถือว่างานที่เราทำไปเนี่ยถือว่าผ่านนะฮะ ถือว่าผ่าน ทาไป2ชั้นนะ สำหรับซิลิโคน2ชั้น แล้วก็มีสีกันน้ำอีก1ชั้น ถือว่าผ่านนะฮะ น้ำไม่มีรอยรั่วสำหรับการ DIY ยางของเราในวันนี้นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะฮะ ท่านเอาไป DIY ใช้เองก็ได้ หรือจะเอาไป DIY นะฮะทำขายก็ได้นะฮะทำขายเนี่ย ได้ดีเหมือนกันนะฮะ มันมีทั้งยางมอไซค์นะที่เป็นขนาดเล็กกระทัดรัดนะฮะ เราก็ไปหาซื้อต่อเขามายางที่ไม่มียางใน นะส่วนรถยนต์นะก็ไปหาซื้อต่อเขามา เขาขายเนี่ยไม่ ต้นทุนมันนะ ไม่เกินเส้นละ100 บาทหรอกเพื่อนๆสำหรับยางไอ้ตัวนี้นะ ต้นทุนมันนะฮะมันเป็นยางเก่า นะก็ไปหาเอา นะหาซื้อเอาแต่ถ้าหากเขาขาย200ขึ้นไปเส้นละ2อย่าไปหาทำนะฮะมันไม่คุ้มนะครับเพื่อนๆนะเพราะถ้าจะเอาไปขายต่อเนี่ย คือมันต้องมาต้นทุนซิลิโคนต้นทุน หัวน็อตที่เรายิงอีกต้นทุนค่าแรงเราอีกเนี่ยบวกเข้าไปแล้วจะไปขาย500กว่าบาท600กว่าบาทขนาดเท่านี้เนี่ยมันไม่คุ้มนะไม่มีคนซื้อแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าหากมันเกิน200ขึ้นไป อย่าไปเอามาทำขายเป็นเด็ดขาดนะถ้าหากเส้นละ50 บาทหรือเส้นละไม่เกิน100เนี่ยจับมาทำขายได้เลยฮะได้แน่นอนครับ